เกล้าผมง่ายๆ ไปชมวิธีทำกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีหวีซี่ห่าง หวีซี่ถี่ ยางมัดผมเส้นเล็ก กิ๊บดำหรือกิ๊บตัวยูค่ะ ขั้นตอนในการทำผมนะคะ เราจะหวีผมให้เรียบแบบนี้ จากนั้นแบ่งผมจากด้านข้างนะคะ ข้างบนทั้งสองข้าง รวบมาข้างหลังแล้วก็มัดรวมกันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะดันผมจากด้านล่างนะคะ ข้างในดันออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดนะคะให้พองๆค่ะ จากนั้นใช้กิ๊บดำติดล็อกไว้นะคะ แล้วไปทำช่อใหม่ค่ะ เริ่มทำชั้นที่สองเหมือนกันเลยนะคะ แบ่งผมจากด้านข้างมัดรวมกัน จากนั้นเราจะเอานิ้วนะคะ ดันสอดผมจากด้านในขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จัดให้สวยงามให้พองๆเหมือนชั้นแรกนะคะ ใช้กิ๊บดำล็อกอีกทีหนึ่งค่ะ พอได้ทั้งสองชั้นแล้ว ชั้นที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ทำเหมือนกันเลยนะคะ หลังจากที่เราทำชั้นสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ด้านล่างเราจะแบ่งครึ่งนะคะ ผมที่เหลือแบ่งครึ่งจากนั้นก็ม้วนนะคะ ม้วนธรรมดาค่ะ พันเก็บนะคะ ม้วน จากนั้นเราจะเก็บปลายนะคะ เอาไว้สอดเข้าไปใต้ข้างในช่อที่สามนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำติดให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ติดเครื่องประดับตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ